สวัสดีครับพบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะฮะก็ ปัจจัยที่เหนือความคาดหมายนะแล้วก็ยากที่จะควบคุมนะที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ external risk factor เนี่ยนะครับก็ หลายๆเรื่องนะไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนพันธบัตรอัตราแลกเปลี่ยนนะล่าสุดเนี่ยมากับในเรื่องของตัวภาวะสงครามอีกนะก็ ตอนนี้ก็เป็นภาวะที่เรียกได้ว่ามีผลกระทบนะกับในเรื่องของความวิตกกังวลกันไปทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบนะที่มันทะยานขึ้นมาหลังจากเกิดภาวะสงครามแล้วก็มีความวิตกกังวลกันว่ามันอาจจะดูแล้วเนี่ยมีความยืดเยื้อนะในกรณีของตัว บริเวณของตัวดินแดนปาเลสไตน์นะซึ่งคิดว่า ในส่วนของตัวข่าวตรงนี้นะที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็น่าจะมีอิทธิพลกับในเรื่องของตัวทิศทางของสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในประเภทต่างๆนะครับทำให้มีความผันผวนเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยกับในเรื่องตัวแรงขายในตลาดหุ้นนะครับของหุ้นไทยเนี่ย ส่วนใหญ่นะที่มีการขายลงมา หนักๆในช่วงนี้ก็ดูแล้วจะมีความกระจุกตัวมากยิ่งขึ้นและแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอิทธิพลกับตัวดัชนีเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะนะไม่ว่าจะเป็นอย่างเดลต้านะครับที่ลงมาแบบนี้ก็คงจะ กดดันให้ SET Index เนี่ยฟื้นตัวได้ยากเป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใจกันได้อยู่ละนะแล้วก็มาเจออย่างตัวของกราฟเมื่อวันศุกร์เข้าไปอีกนะแล้วก็มาเจอในตัวของอย่าง JMT นะซึ่งก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยแรงขายที่มันกระจุกแบบนี้นะครับมันอาจจะยังมีน้ำหนักแล้วก็มีอิทธิพลกับในเรื่องการกดดันในตัว SET Index อยู่นะก็คิดว่าในตัวของ SET Index เนี่ยถ้าเราประเมินแนวรับนะครับก็หลายคนก็คงจะมองกันแถวประมาณสัก 1,420 1,430 นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าถ้าดูแค่เซ็ตอย่างเดียวเนี่ยคงจะ ยากนะครับที่จะมาคาดหมายว่าตรงไหนคือแนวรับที่คิดว่าจะรับอยู่เพราะอย่างที่เรียนนะครับว่ามันเกิดมาจากหุ้นรายตัวที่มีอิทธิพลกับตัวของดัชนีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ทำให้ในตัวของเซ็ตเนี่ยนะครับมันลงมาได้ค่อนข้างลึกแล้วก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการถ้ามันจะหลุด 1,400 ผมว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเดลต้าเนี่ยจะลงมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดใหม่เนี่ยเซ็ตผมว่าหลุด 1,400 ได้สบายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากำหนดกลยุทธ์กันจริงๆในรอบนี้เนี่ยคงจะต้องมาดูกับในเรื่องของตัวการทำ sector rotation นะหรือว่าการดูในเรื่องตัว pair trade มากกว่าเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ยในกลุ่มที่มันกดดันเซ็ตแต่บางหุ้นนะหุ้นรายตัวบางตัวเนี่ยมันเริ่มยืนได้นะครับมันก็ คิดว่านะถ้าเราดูจากการทำ sector ที่มัน rotate แบบนี้อย่างไม่ว่าเป็นอย่างกลุ่มธนาคารที่ดูอาจจะแข็งกว่าตลาดอยู่นะก็อาจจะเป็นแหล่งพักเงินที่ดีนะครับเวลาที่หุ้นที่มีน้ำหนักกับดัชนีเนี่ยโดนกระหน่ำขายลงมาแล้วเงินก็อาจจะไปหลบหรือไปพักอยู่ที่อื่นก่อนแต่เหลือจะมีบางส่วนที่ถือเงินสดแล้วรอช้อนซื้อตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากตัวของปัจจัยที่เหนือความคาดหมายแล้วก็ เหนือการควบคุมแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันยังมีน้ำหนักกับตัว Set Index อยู่พอสมควรนะแล้วก็คิดว่าในส่วนของตัวตลาดในรอบนี้เองเนี่ยถ้ามันจะลงมานะครับเราก็ควรจะมองจังหวะในเรื่องของการดูแล้วว่าจะช้อนซื้อเป็นรายตัวในกลุ่มไหนตัวไหนนะครับคงจะไม่สามารถที่จะซื้อได้ในลักษณะของการกระจายไปในทุกกลุ่มทุกตัวนะอันนี้ก็คงจะเป็นไอเดียของกลยุทธ์นะครับก็ตลาดเองก็ลงมาในโซนที่เรียกว่าใกล้ที่จะพ้นจุดต่ำสุดแต่ยังไม่ผ่านนะก็ยังคงมีวิบากกรรมอยู่นะครับก็รอดูจังหวะเอาละกันนะสำหรับในเรื่องของการหาหุ้นนะที่คิดว่าลงมาอยู่ในโซนคิดว่า แข็งแกร่งกว่าตลาดแล้วนะถ้ามันย่อลงมาแล้วน่าจะเป็นแหล่งที่ปักเงินได้ดีก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ถูกช้อนซื้อได้ยกตัวอย่างเช่นพวกหุ้นปันผลสูงในกลุ่มธนาคารอย่างรอบนี้นะครับในสัปดาห์นี้เองทางทีมวิจัยก็มีเรื่องอย่างตัวทิสโก้ขึ้นมาด้วยนะนี่ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับแล้วก็หุ้นแนะนำประจำสัปดาห์นี้ก็จะมีอย่างทิสโก้นะ CPN นะแล้วก็มี ILM นะแล้วเดี๋ยวก็มาตามดูกันครับว่าปัจจัยที่เป็นพวกexternal factor พวกนี้เนี่ยพัฒนาการมันจะเริ่มดีขึ้นได้เมื่อไหร่แล้วก็จะมีผลทำให้ตลาดเองเนี่ยเจอจุดต่ำสุดได้ในช่วงไหนนะครับก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะสัปดาห์นี้ก็คงจะฝากเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวนะประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ